สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องของวันที่เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ กามาพบกับเกษตร ทอตออีกแล้วนะครับ เกษตร ทอตอกาเป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับ มื่อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตมัน น้ำหยดนะครับ มันน้ำหยดอายุเดือนกับอีกสี่มื้อเนาะ เป็นมันของของผมเองเนาะครับ เป็นมันของผมเอง การให้น้ำของผมนะครับ การให้น้ำของผมก็ให้ทุกๆห้ามื้อเนาะครับ ทุกๆห้ามื้อ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื้นของดินน้ำว่ามีความชื้นขนาดใด ถ้ามีฝนโปรยปลายมาให้ผมก็ให้ ให้น้ำประมาณห้าถึงสิบนาทีเนาะครับพี่น้องห้าถึงสิบนาที ถ้าฝนทิ้งช่วงไปแล้วผมก็ให้ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื้นในดินน้ำว่าความชื้นในดินมีมีหลายมีหน่อยขนาดใดเนาะ มีหลายมีหน่อยขนาดใด ส่วนหูน้ำหยดของผมเนาะครับ มีพี่น้องเพิ่นถามมาว่าลักษณะของหูหูน้ำหยดเนี่ย ความกว้างความห่างขนาดใดเนาะ ของผมใส่เลือกใส่หูน้ำหยด อยู่ที่สามสิบเซนเนาะครับพี่น้อง อยู่ที่สามสิบเซน เพราะว่าอีหยังวะเตี้ย เพราะว่า เหมาะสำหรับในการเฮ็ดมันเนาะครับ รูน้ำหยดสามสิบเซนเนาะ เวลาปลูกกะกะระยะห่างของมันก็ที่อยู่เก้าสิบเซนเนาะครับเก้าสิบเซนพอดีนี่ครับระยะเก้าสิบเซนเนาะสำหรับมันสองต้นนี้ แล้วมื้อนี้ก็มาอัปเดตมันให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับว่า มันผม มีโครงสร้างที่เปลี่ยนไปแบบใดแน่ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะครับ พาพี่น้องไปเบิ่งเลย อันดับแรกก็เบิ่งที่ที่ โคนต้นของมันก่อนนะครับ จากที่เราเริ่มปลูกไป พอมันแตกตาขึ้นมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ข้อตามันจะจะห่างเนาะครับ จากเริ่มแรกที่บ่ทันได้ฉีดปุ๋ยทั้งใบไปเนี่ย มันจะขอตาห่างเนาะพอเขาให้ปุ๋ยทางใบไปเนาะครับ มันมันเป็นปุ๋ยหมักปลาเนาะครับ มันจะไปกระตุ้น เซลล์ของรากเนาะครับ เซลล์ของรากหากินได้เก่งแล้วก็แข็งแรง แล้วก็กระตุ้นให้เซลล์ต้นมันนะครับ พอมันแข็งแรงแล้วข้อตามันจะเริ่มทีลงเนาะครับ ข้อตามันจะเริ่มทีลงเลย หลังจากที่ฉีดปุ๋ยหมักปลาเข้าไปเนาะครับพี่น้อง ฉีดปุ๋ยหมักปลาเข้าไป แล้วก็ ยอดมันจะอวบดีครับ ยอดยอดมันจะอวบดีแล้วก็ เนี่ยครับ มันจะเฮ็ดให้ข้อตามันทีเนาะ ที่แบบสม่ำเสมอเนาะครับ บ่แม่นว่าที่เพราะเพราะว่าดินมันแล้งนะครับ พี่น้องบ่แม่น ที่พอดินมันแล้ง อีกอย่างหนึ่งก็คือใบมันเนาะครับ ใบมันจะเริ่มเขียวแล้วก็หนานะครับ เขียวหนา เขียวหนามันก็มีข้อดีคือมันจะสังเคราะห์แสงได้ดีเนาะครับสำหรับใบมันเขียวแล้วก็ ใบมันจะหนาเนี่ยครับ มันจะหนาเนาะ มันจะสังเคราะห์แสงได้ดี อีกตัวหนึ่งก็คือที่เห็นได้ชัดเนาะครับสำหรับมันแปลงนี้นะครับ ที่ผมฉีดปุ๋ยเข้าไปเนี่ย ลักษณะของใบนะครับ แฉกของใบนะครับเขาที่รู้ได้เลยว่ามันเขาสมบูรณ์บ่สมบูรณ์หลายขนาดใดเนาะ นี่ครับเขาจะนับที่แฉกของมันเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ตัวนี้ถือว่าเริ่มจะสมบูรณ์นะครับเริ่มจะสมบูรณ์ เพราะว่าใบมันเขามีมีเจ็ดแฉกแล้ว ถ้าจะให้สมบูรณ์ที่สุดก็ต้องมันเขาก็ต้องมีมีใบเก้าแฉกนะครับประมาณเก้าแฉกอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์มันน้ำแล้วก็ ความสมบูรณ์ของดินเนาะครับพี่น้องความสมบูรณ์ของดิน จะให้ดีมันก็ต้องมีประมาณเก้าแฉกครับประมาณเจ็ด เจ็ดถึงเก้าแฉกเนาะสำหรับใบมันเนาะครับแฉกของใบมัน แล้วก็ มันจะ ใบมันจะเขียวของซี่เลยนะครับจะเขียวของซี่เนาะ ส่วนความสูงของต้น มันเดือนหนึ่งของผมนะครับก็ที่อยู่ประมาณสามสิบเซนได้ครับประมาณเฉลี่ยแล้วก็ที่อยู่ประมาณสามสิบเซนเนาะ ตามเกณฑ์ของของการปลูกมันนะครับ เพราะว่ามันจะใหญ่มือละเซนเนาะครับพี่น้องตามลักษณะของต้นมันต้นพืชเนาะ มันก็ต้องมีเกณฑ์ของมันนะครับพี่น้องว่ามันต้องใหญ่ขนาดใดเนาะตามจริงพืชนี่มันก็ต้องใหญ่ประมาณวันละเซนเนาะ ค่าเฉลี่ยค่าเฉลี่ยของของพืชที่เขาปลูกนะครับประมาณวันละเซนเนาะ ส่วนมันก็คือกันครับมันก็คือกันเนี่ยครับ ให้พี่น้องเบิ่งเลยข้อตาเขาจะที่นะครับข้อตาเขาจะที่ พอฉีด ฉีดปุ๋ยไปแล้วครับ มันจะเห็นความแตกต่างได้เลยเนาะครับหลังจากที่ ผมฉีดปุ๋ยทางใบไปเนาะครับมันจะแตกต่างเลยนะครับทรงพุ่มทรงใบนะครับให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งลักษณะยอดเขาก็รู้ครับ แต่ตอนนี้ก็คือ มีเนี่ยครับมีได้เคี้ยตดมาเต็มให้ครับเต็มให้แต่ว่า มันก็บ่ได้คุ้มมันเนาะสำหรับเคี้ยตดมาครับแต่ว่ามันจะ ไปคุ้มมันจะ มันจะไปขึ้นต้นมันนะครับมันพันต้นมันได้ครับแต่ว่ามันบ่สามารถที่คุ้มคุ้มต้นมันได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งทรงผมต้นนี้เนาะ เบิ่งระยะที่ผมปลูกนะครับเก้าสิบเซนนี่ผมยังว่ามันทีโพดเนาะครับพี่น้อง ผมยังว่าทีโพดเพราะว่า ประมาณอีก เดือนนึงครับเดือนก็กลัว ใบมันนะสองต้นเนี่ยที่จอดกันเนาะครับจะจอดกันจะชนกันเลย จะชนกัน อันนี้ผมปลูกระยะเก้าสิบเซนนะครับยังใบมันจะชนกันแล้วครับ เนี่ยมันใส่ทรงพุ่มของต้นนี้เบิ่ง จะเห็นได้ชัดเลยครับว่า ยอดของเขาจะอวบนะครับจะอวบ จะอวบดีครับ ผมแนะนำเลยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง บ่สามารถตีเฮ็ดเองได้เนาะสำหรับปุ๋ยหมักปลาครับก็ ไปซื้อตามท้องตลาดได้เลยนะครับ มันจะมีขายอยู่ประมาณขวดละ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนี่แหละครับ ประมาณขวดละร้อยห้าสิบถึงสองร้อยเนาะ แต่ว่าคุณภาพ เขาอาจจะบ่บ่ ผมบ่การันตีเนาะ คุณภาพของเพิ่นที่อาจจะดีกว่าของผมก็ได้ หรือว่าอาจจะบ่ดีก็ได้ครับ มันเป็นปุ๋ยหมัก จากปลาทะเลเนาะที่เพิ่นโพสต์ขายในเว็บในหยังนะครับก็ไปลอง search หาเบิ่งครับ ส่วนของผมนั่นผมบ่ได้ขายครับพี่น้อง ถ้าผู้ใด ทักมาถามผมก็ผมก็ที่แนะนำวิธีการหมักให้เนาะครับ วิธีการหมักของผมให้ แต่ว่าอัตราทั้งอัตราส่วนทั้ง ทั้งการหมักนี่ของผมจะเพิ่มมีสูตรเล็กๆน้อยๆเข้าไปเนาะครับพี่น้องเพื่อ เพื่อความสมบูรณ์ของพืชเขานะครับ เพื่อความสมบูรณ์ของพืชเขา เพื่อความสมบูรณ์ของพืชเขานำ เพราะว่าเพราะว่าผมหมักเองใส่เองเนาะผมรู้เนาะครับ ผมรู้ว่าต้องเติมหยัง ต้องเติมหยังเนาะครับ อย่างเช่นเขาเนี่ยนะครับเขาอยากหยังเขาก็ใส่ตัวนั่นเข้าไปเนาะครับพี่น้องพืชก็คือกันครับ ถ้าพืชมันขาดหยังเข้าไปเขาก็ใส่ตัวนั้นให้มัน เขาก็ต้อง เริ่มเรียนรู้ ด้วยตัวเองเนาะครับ ว่ามันเขาต้องการอีหยัง เพราะว่า แต่ละพื้นที่นะครับ แต่ละพื้นที่ในการเฮ็ดเนาะมันจะบ่บ่คือกันเนาะครับ พี่น้องบ่คือกัน เขาแค่เอาแบบอย่างที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดได้หลายๆเฮ็ดได้ดีๆเนาะครับเฮ็ดได้มันงามๆเนาะก็มา มาปรับใส่กับให้เขาเอาครับ พี่น้องเขาที่ไปก๊อปปี้เอาตามเพิ่นเบิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็บ่ได้เนาะครับ พี่น้อง เขาอาจจะบ่ได้หัวดกหัวใหญ่คือเพิ่นเนาะครับ เสมอไปเนาะครับ เสมอไปเขาก็ต้องมาเบิ่ง ที่ต้นทุนอันดับแรกของเขาก็คือ คุณภาพของดินเขาแล้วก็ การดูแลใส่ใจของเขาครับ อันดับแรกเลยก็คือ คุณภาพของดินแล้วก็ การดูแลใส่ใจของเขาว่าเขาดูแล แบบเพิ่นร้อยเปอร์เซ็นต์บ่หรือว่า กรรมวิธีนะครับกรรมวิธีในการดูแลมันนะครับ มันอาจจะบ่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้วงเวลานำ เขาก็ต้องเบิ่งดีๆนะครับ เบิ่งดีๆ จังใดก็ฝากพี่น้อง กด แชร์กดถูกใจให้ผมนำแน่มื้อนี้ก็เกษตร ทตก็ ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับ